นี้เราก็มาอยู่กันที่บ่ออิงสวนนะครับผมจังหวัดน่านนะครับผมอำเภอนาน้อยนะวันนี้เราก็ จะมาตกปลาดุกนะปลาดุกปลาดุก ช่วงนี้เรามาช่วงเช้าก่อนนะครับ แต่ว่าช่วงบ่ายเห็นเขาว่าจะมี มีแข่งตกปลาดุกด้วยนะครับผม แต่ก็ไม่รู้อะไรยังไงเดี๋ยวเราดูช่วงบ่ายถ้าเกิดยังไงเราอาจจะมีการแจมแจมด้วยนะค่าคันสามร้อยบาทแล้วก็กำหนดน้ำหนักเดี๋ยวเราดูอีกทีช่วงนี้เราตกหน้าดินแล้วก็สปิลรอไปก่อนนะครับผมไปครับ ปลาตอดนั่นนะนะ ตุ๊บตับตุ๊บตับ นั่นนั่นนะไปละโอ้ยพอเผลอหน่อยแม่งเอาเลย ตลอดอะ จะเอาคันกูตกน้ำลงไงเนี่ย ใจเย็นลูกพี่ เฮ้ยโดนแล้วเว้ยโอ้โห วิดวิดเลย เอาละเอาละ เอาละเอาละ เป็นเรื่องแล้วเข้ามาก่อนเลย นะเอาเบรกเอาเบรกเข้านิดนึงเอาเบรกเข้านิดนึง เบรกเข้านิดนึง เอาเบรกเข้าด้วยอ่านิดนึงอ่าค่อยๆ ลากมาลากมา เฮ้ยปลาดุกเฮ้ยอย่างนี้ชนะเนี่ยส่งน้าลงแข่งเนี่ยหรอ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เอามามา
ไม่นะเดินมาต้องเดินมาตรงนี้หน่อยสิเดินเดิน
น้าตั้งคันอ้อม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 เอาคันอ้อมเอาคันอ้อม เอาคันอ้อมไป เออเออโอเคอ้อมงั้นก็ได้ แล้วก็ยกให้เอเดี๋ยวเอช้อน โอ้ยมาแล้วมาแล้วโอ้โหน้าหมานน่ะโอ้โห โอเคน้าตั้งคันไว้พอพอย้อนย้อนย้อนคันย้อนคันโอเคครับ เข้าแล้วครับโอ้โห
ถ่ายรูปไหมนะ
อ่าถ่ายนี่
ฟีดเลยไป
ไม่ไม่ไม่ยกไปทางนู้น
น้าต้องผ่อนคันดิไม่งั้นก็ต้อง
เฮ้ยลงไว้เหี้ยลั่นนะ
น้าผ่อนคันให้เอ
ลงอะไร
เอามามามา
รอบสองสามรอบแล้วไอ้สัตว์
เอาน้ำมาน้ำมานี่ โอ้โห
อะไรวะ
อ่ะ ติดปากอัน
อืม
โอ้โห
โอ้ยอย่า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 ช้ำอย่าช้ำระวัง
โอ้
โอ้นั่นนั่นนั่น
ระวัง เอาครีมปลดเลยรีบระวังอย่าไอ้ระวังหนวดระวังอะไรมันด้วย
เอาหักเลย
อ้าว หลุด
หัก
ว่าแล้วพัง
อะไรวะเจอปลาดุกตัวเดียวขาหักเลยอ่ะมันหล่นแน่เลยนะ
หักเลย
หล่นนะทำหล่นนะดิ
ไม่ได้โลน
เหรอ
กระแทกอันนี้หักสามสี่ท่อนเลยนี่
โอ้โห เต็มปากเลยครับ กระชังขาดอีกนะฮะ เป็นไงโหขอเบ็ด ปึกเลยโอ้โหเหนียวมาก
ทำตกกระแทกงี้แน่เลยเนี่ยมันหักเลยเนี่ย
ไม่รู้เหมือนกันผมไม่ได้มอง
เนี่ยตอนที่จับปลาตั้งอย่างงี้ไงแล้วปล่อยลงมาอย่างงี้ใช่ไหมเนี่ยมันกระแทกตุ๊กหักพังเลยอ่ะ
อ่า
แตกก็สามสี่ท่อนเลยแตกหมดเลยแตกตรงที่เป็นข้อต่อแตกหมดเลย
แตกตรงข้อต่อด้วยเออตรงใส่กระแทกอ่ะ
เออเนี่ย เนี่ยแรกมันเป็นทรงอย่างงี้ไง
อืม
แล้วตอนช้อนปลาอย่างงี้ไหมแล้วพอตกใจก็ปล่อยลงไปกระแทกแล้วมันก็หักพาก ให้น้าดูไป
<laughs> มันจะเที่ยงแล้วแข่งกับเขาใช่ไหม ฮะ เฮ้ยน้าได้อีกแล้วเหรอ ไม่ธรรมดานะนั่น ไปสิเดี๋ยวรู้แล้วแป๊บนึง ผมก็เพิ่งวางคัน อ่านจริงๆไปอยู่ตรงไหนมันก็กินมันตามน้ามาปะเนี่ย โอ้โห เอา เอาเราไม่เอาที่ปลดมาอีก อือหือมุมเดียวกันเลย
เดียวกันมุมเดียวกันเลย นะ
ปลาดุก
ปลาดุก ร้องร้อง
ออดออด
ร้องร้อง
อ่ะไป ปล่อยไปเลยโอ้โห น้าลงแข่งนี่มีสิทธิ์ชนะเนี่ยวะสามร้อยวะ <laughs>
อย่าไปยุ่งมันเลย
โอ้ สองตัวแล้วอ่ะ โดนแล้วครับโดนแล้วครับโอ้โห ไม่ลากคันกูตกใช่ไหม
เราจะชนะนะ
อ่า
วางนี้เลย วางนี้เลย
ปลาดุกล้วนๆโอ้โหเอาละโอเค
หายยัง
โอ้โห บอกปลาดุกชัดๆที่ช้อนอยู่ไหนวะ โอเค อ่า มาแล้วครับมาแล้วมาครับ ตัวที่สี่ โอ้ โอ้ตัวนี้อาจจะตัวใหญ่นะตัวนี้อาจจะตัวใหญ่นะ
มาตกปลาที่น่าน
โอ้ย
ปลาดุกตัวเบ้อเลย ปลาดุก
โอ้ โอ้ย
เปิดกล้องดูดิอืม นี่
มาแล้วมาแล้ว
นี่นี่มาแล้วมาแล้วมาแล้วปลาดุกตัวเบ้อเลยเนี่ย
โอ้โห
เปิดกล้องดูดิอ่ะ
โอเค วันนี้ตัวที่สี่ของทีมงานครับแต่ตัวที่หนึ่งของเรายังไม่มา
อืม
<laughs> นี่ก็บ่ายโมงแล้วนะครับผมก็มีนานา นักตกปลาที่อยู่ในละแวกนี้นะใน อำเภอนาน้อยนะครับก็มาร่วมแข่งขันกันนะครับวันนี้ นะเขา แข่งกัน ตกปลาดุกนะที่ สามจุดห้า กิโลนะครับผม ก็มีนะนะตกขึ้นมาแล้วได้ไป สามจุดสี่ ใกล้เคียง นี่ โอ้ยหนักนี่เลย ขออนุญาตถ่ายนะครับนะ กฎหมาย พี ดี พี เอ มาอีกนะขออนุญาตถ่ายบันทึกภาพนะครับผมขออนุญาตนะครับขออนุญาตนะครับ โอ้โห ก็เป็นภาพบรรยากาศนะบ่อตกปลาอิงสวน นะครับผมแล้วก็มี โฮมสเตย์ด้วยมั้งข้างวงข้างใน นะครับมีอาหารเครื่องดื่มไว้คอยบริการ นะ ถ้าแวะมาแถวนี้ก็ มางัดปลาได้ครับนะนะ
เอาครับตอนนี้ fishing line ได้แล้วนะครับ เยอะใหญ่เลย เอาแล้วครับ คืนนี้นอนหลับฝันดีแล้วครับ fishing line
ติดต่อหรือเปล่า
ได้แล้วครับ ออกมาเป็น ลูกปลาดุก ตัวน้อยๆแต่มันยกโยกใหญ่เลยอือหือ
เล่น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 
อื
เล่นเล่นได้งัดล้างอาถรรพ์ล้างอาถรรพ์
อ ล้างอาถรรพ์หน่อย
ล้างอาถรรพ์
ได้แน่ โอ
เฮ้ยผม้ไปให้
โอ้ตายแล้ว fishing line ผู้ชายสายงัด นี่ดูมาดเขานะครับ บ่อนี้
โฆษณาด้วยนะ มีภาคด้วยอ่ะโอ้โหไม่ธรรมดา
บ่อนี้
เดี๋ยวน้องเอาไปใส่เสียงใส่ซาว
สุดยอด
อยู่ไหนอยู่ไหน
อยู่อยู่นี่อยู่นี่
ไอ้เหี้ยที่ปากอยู่ไหนเนี่ย
อยู่ไหน อยู่นู่นพิงพิงพิงอยู่นู่น
อยู่ไหน
วิ่งอยู่แถวนี้
ตรงไหนทางซ้ายขวา ซ้ายหรือขวา
เนี่ยเอาตรงนี้เลยแหละ เอาตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
มันไม่พ้นปลาดุกอ่ะ
กูว่าปลาดุกอ่ะ
มันไปไม่ติดคันกูติดคันกูเฮียมัน
เอาติดเหรอ
ไปทางตรง
มันงี้งี้ปลาดุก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 
มานี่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 
เห็นแล้ว
โอ้โหเรามาถนัด เรามางัดฝั่งนี้นี่แบบปวดแขนเร็วมาก
ไหนอ่ะ
ทางนี้ไหมทางนี้ไหมทางนี้ดีกว่า
มาแล้ว fishing line
ใครวะ
เลี้ยงไว้ก่อนเลี้ยงไว้ก่อน
เอาแล้ว เอาถือไว้ก่อนถือไว้ก่อน
แม่น้องอะตอม
ไม่รับ
มาเลยมาเลยตอนนี้
มาอะไรตอนนี้ อืม
ดึงมาทางนี้ดึงมานี่ลากมาทางนี้ด้วยเดินไปด้วยเดิน
นั่นแหละจะ
อืม
ไปด้วยเออ
ไอคนมันจะขัดจังหวะไง
อืมอืม
มันจะกลับเนี่ย กลับแล้วกลับแล้วได้งัด
อืมได้งัดแล้วอืม
มีไหน
ผู้ชายสายงัด
เยี่ยมไม่เข้าก่อน
ได้แล้วเว้ย อืมอืม
โอเค
แกจับคันได้
ได้แล้วโอ้
โอ
เลย
ได้แล้วเว้ย
้
โอ้ยเอา
หย่อนแล้วหย่อนแล้ว
โอ้ย
แก
โอ้โ
สอง
โอ
ห
โลยี่
้มาจนได้นะครับ
อืม
ได้หนึ่งแต้มนะครับผมก็
อืม
ถือว่าเออโอเคเนาะ มันเกิดเหตุการณ์
แล้วคิดว่าจะมาล้างตาอีกไหมครับเนี่ย
มันเกิดเหตุการณ์อะไรบ้างไม่รู้นะ
แล้วคิด
วุ่นวายแล้วไม่แล้วข้าวอะไร
แล้วคิดว่าจะล้างตาอีกไหมเนี่ยบ่อเนี้ย
จริงๆเมื่อกี้นี้ถ้าเป็นคันเรานี่ไม่ไม่ได้แดกนะ
อืม
นี่เป็นคันของของ Fishing กันที่เขาเอ้ย Spin Fishing เป็นนี่เป็นคันของ
อืม
Spin Fishing เขานะ
อืม
ถ้าเป็นของเราเนี่ย ปลาไม่แดกเพราะว่า
ผมจะบอกให้ไหม
อาจจะหลุดอาจจะหลุดก็ได้นะพอดี
ผมจะบอกให้ไหม
ช่วงงัด
ดวงคุณเนี่ย
เมียโทรมาพอดี
ไม่สม ไม่ไม่สมควรที่จะมาบ่อนี้อีกแล้ว
เอ้าเหรอ
มันไม่สมพงกัน
อืม
เดี๋ยวผมพาคุณไปล้างตาดีกว่า
ล้างตาอีก
อืม ขี้ตาเยอะ
ขี้ตาเยอะเหรอ
อืม นะครับ
อ่ะก็ดีครับวันนี้เราก็ได้งัดไปหนึ่งแต้มนะครับผมสำหรับ
อืม อืม
บ่ออิงสวนนะครับ ก็เป็น
อืม
นะ
อ่ะให้เขาหน่อยนะครับ
บ่อปลา
วันนี้ให้โอกาสเขาหน่อย
นะ ไปบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
เมียก็โทรตามไป เบื่อมนุษย์เมียจังเลย แล้วทำไมไม่ให้รัฐโทรตาม เอ๋ ถ้าจะโทรตาม